ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัว สามสิบ ปีที่ฉันยอมโง่แต่วันเกิดสามีกลับกลายเป็นฝันร้าย เขามอบของขวัญที่ไม่มีใครคาดคิดลูกสะใภ้คนใหม่ คุณจะทำอย่างไรถ้าคนที่คุณรักกลับทรยศและเล่นเกมชีวิตคุณแบบนี้ ฉันอดทนมานาน สามสิบ ปีแต่ครั้งนี้ถึงเวลาที่ฉันจะเอาคืน คุณคิดว่าฉันจะยอมแพ้ไหมหรือฉันจะทำให้ทุกคนต้องตกใจ ฉันใช้ชีวิตอยู่กับความเงียบมานานกว่า สามสิบ ปี ทุกวันเต็มไปด้วยความอดทนและการยอมรับ ฉันเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ผู้หญิงควรทำ เชื่อว่าความรักคือการเสียสละโดยไม่เรียกร้องสิทธิ์ วันเกิดสามีมาถึง บ้านตกแต่งด้วยโคมไฟสีทองอร่าม กลิ่นดอกไม้สดลอยเบาวนในอากาศ เสียงหัวเราะและเสียงเพลงคลอเบาๆ เขายิ้มให้ฉัน แต่สายตาของเขามีความลับซ่อนอยู่ และในมือของเขา มีห่อของขวัญขนาดใหญ่ ฉันคิดว่าอาจเป็นสร้อยหรือกระเป๋า แต่เมื่อเขาเปิดออก ฉันแทบล้มทั้งยืน ของขวัญในนั้นไม่ใช่สิ่งของ แต่เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ลูกสะใภ้คนใหม่ เธอยืนอยู่ตรงนั้น รอยยิ้มเจ้าเล่ห์และสายตาท้าทาย หัวใจฉันร้าวราวกับถูกฉีกออก ทุกเสียงรอบข้างกลายเป็นแค่เสียงก้องในหัว ฉันมองมือของเขา เขาไม่ได้สนใจความรู้สึกฉันเลย เหมือนฉันไม่เคยอยู่ตรงนั้น ฉันเงียบ แต่ความโกรธค่อยๆก่อตัวในอก ความอดทนกว่า สามสิบ ปี ไม่ได้หมายความว่าฉันจะยอมอีกต่อไป ฉันลุกขึ้น ก้าวอย่างมั่นคงแม้หัวใจสั่น ทุกสายตาหันมาที่ฉัน และฉันรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ตื่นขึ้นในตัวเอง นี่คือเวลาของฉัน เวลาที่จะเอาคืน ฉันเข้าไปใกล้สามี เสียงฉันนิ่งแต่เย็นชาจนทุกคนรู้สึกสั่น ทุกคำพูดที่ฉันเตรียมไว้ มันไม่ใช่คำพูดธรรมดา มันคือคำสั่งและคำเตือน ฉันมองไปที่ลูกสะใภ้คนใหม่ รอยยิ้มของเธอเริ่มสั่นไหว เหมือนรู้ทันทีว่าไม่ใช่เธอที่จะได้ควบคุมสถานการณ์นี้ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายชีวิตฉันอีก ความตึงเครียดในห้องเพิ่มขึ้น เสียงเพลงเงียบลง ทุกสายตาจับจ้องฉัน และในความเงียบนั้น ฉันรู้ว่าเวลาของฉันมาถึงแล้ว ฉันก้าวไปใกล้สามี เสียงรองเท้าสัมผัสพื้นไม้เบาๆ แต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยพลัง ความโกรธที่สะสมมานานกว่า สามสิบ ปี มันเปลี่ยนเป็นความเด็ดขาด เขามองฉันด้วยสายตาประหลาด เหมือนพยายามประเมิน ว่าใครคือฝ่ายที่เหนือกว่า ฉันยกมือขึ้น ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อย้ำว่าฉันไม่หวั่น ลูกสะใภ้คนใหม่มองฉัน ใบหน้าเริ่มซีด ริมฝีปากสั่นเครือ เหมือนคำสอนในหัวเธอบอกให้ยิ้ม แต่ร่างกายตอบสนองไม่ทัน ฉันเริ่มพูด เสียงเรียบแต่คม ทุกคำคำนี้เต็มไปด้วยความหมาย วันนี้ไม่ใช่วันของคุณ คำพูดทำให้เธอสะดุ้ง เหมือนน้ำแข็งถูกเทลงบนหัวใจ สามีพยายามหัวเราะ แต่เสียงหัวเราะนั้นกระด้าง เหมือนถูกค้อนทุบ ฉันไม่รอ ฉันหยิบของขวัญอีกชิ้นจากโต๊ะ สิ่งที่เขาคิดว่าคือสิ่งที่ฉันจะยอมรับ ฉันเปิดมันช้าๆ ให้ทุกสายตาเห็น แต่แทนที่จะเป็นของขวัญธรรมดา มันคือเอกสาร เอกสารทุกอย่างที่ยืนยันสิทธิ์ของฉัน และการโกงของเขา เขาตะลึง ใบหน้าของเขาแดงขึ้น เหมือนทุกคำโกหกและการหลอกลวงถูกเปิดเผย ฉันหยิบโทรศัพท์ พร้อมจะถ่ายภาพ ทุกอย่างจะถูกบันทึกไว้ ลูกสะใภ้คนใหม่ลุกขึ้น พยายามพูด แต่ฉันไม่ฟัง ฉันยกเอกสารขึ้นสูง ให้ทุกคนเห็น เสียงหัวใจฉันเต้นแรง แต่ฉันควบคุมทุกการเคลื่อนไหว นี่คือความจริง ฉันพูดชัดเจน ทุกคำเหมือนมีน้ำหนัก สามีของฉันพยายามหลบสายตา แต่สายตาทุกคู่หันมาที่เขา ฉันยิ้มอย่างเย็นชา ราวกับท้องฟ้ากลางวันสว่างจ้า แต่มีฝนฟ้าคะนองซ่อนอยู่ ฉันสั่นสะท้านนิดหน่อย แต่ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เป็นความตื่นเต้น ที่กำลังจะได้เอาคืน เขาพยายามอธิบาย แต่คำพูดของเขาเหมือนลมพัดผ่าน ไม่มีพลัง ทุกคนในห้องเงียบสนิท ความตึงเครียดแทบจับต้องได้ ฉันก้าวเข้าใกล้เขาอีกครั้ง ใบหน้าเราใกล้กัน สายตาของฉันมองทะลุ เห็นความผิดหวังและความกลัวในดวงตาเขา และในใจฉัน มีความพอใจที่แปลกประหลาด ลูกสะใภ้คนใหม่พยายามถอย แต่เธอไม่มีที่ให้หนี ฉันไม่ทำร้ายเธอ แต่ฉันปล่อยให้ความจริงค่อยๆทำลายภาพลวงของเธอ ฉันพูดต่อ นี่คือเวลาเรียนรู้ว่าใครเป็นใคร เสียงฉันนิ่ง แต่เต็มไปด้วยอำนาจ เหมือนลมที่พัดแรงกลางทะเลทราย เขาพยายามยิ้ม แต่รอยยิ้มหลุดลอย ทุกสิ่งที่เขาสร้างขึ้นกำลังพังทลายต่อหน้าต่อตา ฉันค่อยๆวางเอกสารลงบนโต๊ะ มือฉันไม่สั่น แต่หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ฉันก้าวถอยหลัง ให้ทุกคนเห็นความสง่างามของฉัน เหมือนราชินีที่ไม่เคยถูกโค่น สายตาของสามีเริ่มลุกลน เขารู้ว่าไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิม ทุกความลับถูกเปิดเผย ทุกการโกหกถูกจับได้ และฉันคือผู้ชนะในเกมนี้ ลูกสะใภ้คนใหม่เริ่มร้องไห้ เสียงเธอดังชัดในห้อง แต่ฉันไม่หันไป ฉันมองออกไปที่หน้าต่าง เห็นแสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามา ความอบอุ่นจากภายนอกเหมือนสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ ฉันเดินไปที่ประตู เปิดมันกว้าง เหมือนบอกให้ทุกคนเห็น ว่าฉันไม่ได้อยู่ในกรงของความอดทนอีกต่อไป ฉันก้าวออกไป ปล่อยให้ความเงียบครอบงำห้องนั้น และทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ฉันยิ้ม มันเป็นข้อความจากเพื่อนเก่า ข้อความสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ในที่สุดเธอก็ได้กลับมามีชีวิตของเธอ ฉันพับเอกสารใส่กระเป๋า พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ หัวใจยังคงเต้นแรง แต่ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่มันเต็มไปด้วยความอิสระ และความมั่นใจ ฉันหันกลับมามอง สามียังคงยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าของเขาไม่เหมือนเดิม และฉันไม่รู้สึกสงสาร เพราะทุกสิ่งที่เขาทำกำลังส่งผลตอบกลับทันที ลูกสะใภ้คนใหม่พยายามพูดอีกครั้ง แต่ฉันแค่ยิ้ม เหมือนดวงอาทิตย์ที่ไม่มีใครบัง และฉันเดินออกไป ปล่อยให้ความเงียบและความจริงครอบงำห้องนั้น ก้าวต่อไปของฉันคือโลกใหม่ โลกที่ฉันเลือกเอง ไม่ใช่โลกที่ใครมาสร้างภาพลวงให้ฉันยอมจำนน ทุกก้าวเต็มไปด้วยพลัง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตั้งใจ ฉันไม่เพียงแค่เอาคืน แต่ฉันได้เอาคืนด้วยศักดิ์ศรี และด้วยความรักของตัวเอง ฉันเดินออกจากบ้าน ลมเย็นพัดมาที่ใบหน้า กลิ่นดอกไม้ผสมกับกลิ่นฝนที่เพิ่งตก ฉันสูดลมหายใจลึกๆ รู้สึกถึงความสดชื่นครั้งแรกในชีวิตที่ยาวนาน แต่ฉันไม่ได้ไปไกล ฉันหันกลับมามองบ้าน สายตาฉันจับจ้องทุกมุม ทุกห้องเต็มไปด้วยความทรงจำ ความเจ็บปวด และความอดทนที่ฉันสะสมมาตลอด สามสิบ ปี ฉันเห็นเขายืนอยู่ที่ประตู ลูกสะใภ้คนใหม่อยู่ข้างๆ ทั้งคู่เหมือนถูกขังในฟองสบู่ของความอับอาย ฉันรู้สึกถึงความอำนาจที่เกิดขึ้นทันที และรู้ว่าฉันยังมีเวลาอีก ฉันตัดสินใจเข้าไปอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นการเข้าด้วยความสงบ ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความมั่นคง เหมือนแม่น้ำที่ไหลอย่างแรง แต่ไม่สะทกสะท้าน ฉันก้าวเข้าไปในห้อง ทุกสายตาจับจ้องฉัน เหมือนโลกหยุดหมุน ฉันเปิดกระเป๋า เอาเอกสารอีกชุดออกมา นี่คือหลักฐานทั้งหมด ทุกบัญชี ทุกข้อความ ทุกสิ่งที่เขาพยายามซ่อน เขาพยายามดึงกลับ แต่ฉันไม่ปล่อย ฉันวางเอกสารบนโต๊ะ สายตาฉันมองเขาอย่างชัดเจน นี่คือความจริงทั้งหมด ฉันพูดเสียงนิ่ง แต่ทุกคำเหมือนค้อนทุบหัวใจ ลูกสะใภ้คนใหม่ก้มหน้า น้ำตาไหลออกมา เธอไม่เข้าใจ แต่ฉันรู้ว่าเธอเริ่มเข้าใจแล้ว ว่าชีวิตที่เธอคิดว่าสวยงาม จริงๆแล้วเต็มไปด้วยการหลอกลวง สามีของฉันพยายามพูด แต่ทุกคำพูดเหมือนเสียงลมพัด ไม่มีพลัง ไม่มีผลต่อฉันอีกต่อไป ฉันก้าวเข้าไปใกล้เขาอีกครั้ง สายตาฉันมองทะลุ เหมือนเห็นทุกความกลัว ทุกความผิดหวัง และทุกความลับที่เขาพยายามปกปิด คุณคิดว่าฉันโง่มาตลอด สามสิบ ปี ฉันพูด เสียงฉันนิ่งแต่เต็มไปด้วยความจริง แต่วันนี้ฉันตื่นแล้ว เขาไม่ตอบ แต่ฉันเห็นมือของเขาสั่น เหมือนรู้ว่าเขาแพ้แล้ว ลูกสะใภ้คนใหม่พยายามจะพูดอีกครั้ง แต่ฉันยกมือขึ้น ให้เธอหยุด เธอไม่เกี่ยวกับสิ่งนี้ ฉันพูด สายตาฉันจับจ้องเธอ เหมือนบอกให้เธอเข้าใจ ว่านี่คือการเรียนรู้ครั้งใหญ่ในชีวิต ฉันเดินไปที่หน้าต่าง เปิดให้ลมเข้ามา ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความสดชื่น ฉันรู้สึกถึงพลังที่เกิดขึ้น ไม่ใช่พลังของความโกรธ แต่เป็นพลังของความยุติธรรมและความรักต่อตัวเอง แต่เรื่องยังไม่จบ ฉันเดินกลับไปที่โต๊ะ หยิบโทรศัพท์ และกดโทรออก เสียงกริ่งดังขึ้น เพื่อนเก่าที่เคยอยู่เคียงข้างฉันโทรเข้ามา เธอพร้อมหรือยัง ฉันยิ้ม พร้อมแล้ว ฉันส่งข้อความถึงคนในบ้าน ข้อความสั้นๆแต่ชัดเจน ทุกสิ่งกำลังถูกบันทึก ทันใดนั้น ทุกสิ่งในห้องหยุดชะงัก ความเงียบครอบงำ สายตาของเขาเริ่มตื่นตระหนก เหมือนทุกสิ่งที่เขาคิดว่าปกปิดได้ ตอนนี้เปิดเผยต่อหน้าทุกคน ฉันยกเอกสารขึ้นอีกครั้ง ให้ทุกคนเห็น ทุกบัญชี ทุกการโอนเงิน ทุกข้อความลับ ทุกสิ่งที่เขาเคยปกปิด ลูกสะใภ้คนใหม่ร้องไห้ แต่ฉันไม่ได้สนใจ ฉันเดินไปที่ประตู เปิดมันกว้าง ให้แสงแดดส่องเข้ามา ราวกับประกาศว่า นี่คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของฉัน เขาเริ่มอ้าปาก อยากอธิบาย แต่ไม่มีคำใดออกมา เพราะทุกอย่างชัดเจนแล้ว และฉันเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์นี้ ฉันหันไปมองเขา รอยยิ้มของฉันนิ่ง แต่ดวงตาฉันร้อนแรง เหมือนแสงอาทิตย์กลางทะเลทราย ไม่มีใครสามารถบดบัง ลูกสะใภ้คนใหม่พยายามหนี แต่ฉันหยุดเธอ เธอควรเรียนรู้ว่าโลกไม่ใช่เรื่องง่าย ฉันพูด เสียงนิ่ง แต่เต็มไปด้วยอำนาจ ฉันเดินออกจากบ้าน แต่ครั้งนี้ ฉันไม่ได้มองกลับไปด้วยความกลัว แต่ด้วยความสง่างาม และความมั่นใจ รู้ว่าฉันได้เอาคืนแล้ว ทุกก้าวเดิน เต็มไปด้วยความอิสระ ทุกลมหายใจ เต็มไปด้วยความรักต่อตัวเอง ฉันรู้สึกถึงชีวิตใหม่ ที่เกิดขึ้นหลังจาก สามสิบ ปีของความอดทน ฉันไม่เพียงแค่เอาคืน แต่ฉันได้สอนบทเรียนชีวิต ให้ผู้ชายที่คิดว่าฉันโง่ และผู้หญิงที่คิดว่าชีวิตง่าย ทุกสิ่งล้วนมีผลตามการกระทำ ฉันหันกลับไป มองบ้านอีกครั้ง เห็นเขาและลูกสะใภ้คนใหม่ เหมือนถูกตรึงอยู่ในกรงของความจริง ฉันไม่รู้สึกสงสาร เพราะนี่คือสิ่งที่ทุกคนสมควรได้รับ ลมพัดแรงขึ้น ดอกไม้ปลิวไสว เหมือนฉันได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เต็มไปด้วยความรักและความอิสระ และฉันรู้สึกว่า นี่คือความสุขที่แท้จริง ฉันเดินออกไปยังระเบียงบ้าน สายลมเย็นพัดมาที่ใบหน้า ดวงอาทิตย์เริ่มส่องแสงอ่อนๆ สีทองของแสงสะท้อนกับผิวฉัน เหมือนชีวิตใหม่กำลังเกิดขึ้น แต่ความสงบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ฉันรู้ว่าเรื่องยังไม่จบ สามียังยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและความตื่นตระหนก ลูกสะใภ้คนใหม่ก้มหน้า น้ำตาไหลออกมาอย่างไม่หยุด ฉันก้าวกลับเข้ามา ทุกสายตาหันมาที่ฉัน ฉันรู้สึกถึงพลังที่เกิดขึ้น พลังที่ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความเด็ดเดี่ยวของผู้หญิงที่ไม่ยอมถูกเอาเปรียบ ฉันเปิดกระเป๋าอีกครั้ง หยิบเอกสารและหลักฐานทั้งหมด วางลงบนโต๊ะ เอกสารเหล่านี้ไม่ใช่แค่กระดาษ แต่เป็นความจริงที่ชัดเจนที่สุด ทุกบัญชีธนาคาร ทุกข้อความลับ ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าจะปกปิดได้ เขาพยายามพูด แต่ทุกคำเหมือนถูกกลืนหาย ไม่มีอำนาจ ไม่มีผลต่อฉันอีกต่อไป ฉันก้าวเข้าไปใกล้เขา สายตาฉันจับจ้องเขา เหมือนทะลุถึงจิตใจ ทุกความกลัว ทุกความผิดหวัง และทุกความลับที่เขาเคยซ่อน คุณคิดว่าฉันโง่มาตลอด สามสิบ ปี ฉันพูด เสียงนิ่งแต่มีพลัง แต่วันนี้ฉันตื่นแล้ว เขาไม่ตอบ มือสั่น ลูกสะใภ้คนใหม่เริ่มสังเกต และน้ำตาของเธอไหลออกมาไม่หยุด ฉันก้าวไปที่หน้าต่าง เปิดให้ลมเข้ามาเต็มที่ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความสดชื่น ฉันรู้สึกถึงพลังที่เกิดขึ้น ไม่ใช่พลังของความโกรธ แต่เป็นพลังของความยุติธรรมและความรักต่อตัวเอง ฉันเดินกลับไปที่โต๊ะ หยิบโทรศัพท์ กดโทรออก เพื่อนเก่าที่เคยอยู่เคียงข้างฉันรับสายทันที เธอพร้อมหรือยัง ฉันยิ้ม พร้อมแล้ว ฉันส่งข้อความไปยังคนในบ้าน ข้อความสั้นๆ แต่ชัดเจน ทุกสิ่งกำลังถูกบันทึก ทันใดนั้น ความเงียบครอบงำ สายตาของเขาเริ่มตื่นตระหนก เหมือนทุกสิ่งที่เขาคิดว่าปกปิดได้ ตอนนี้เปิดเผยต่อหน้าทุกคน ฉันยกเอกสารขึ้นอีกครั้ง ให้ทุกคนเห็น ทุกบัญชี ทุกข้อความ ทุกการโกหก ลูกสะใภ้คนใหม่เริ่มร้องไห้ แต่ฉันไม่ได้สนใจ ฉันเดินไปที่ประตู เปิดกว้าง ให้แสงแดดส่องเข้ามา เหมือนประกาศการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของฉัน เขาเริ่มอ้าปาก อยากอธิบาย แต่ไม่มีคำใดออกมา เพราะทุกสิ่งชัดเจนแล้ว และฉันเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์นี้ ฉันหันไปมองเขา รอยยิ้มของฉันนิ่ง แต่ดวงตาฉันร้อนแรง เหมือนแสงอาทิตย์กลางทะเลทราย ไม่มีใครบดบังได้ ลูกสะใภ้คนใหม่พยายามหนี แต่ฉันหยุดเธอ เธอควรเรียนรู้ว่าโลกไม่ง่าย ฉันพูด เสียงนิ่ง เต็มไปด้วยอำนาจ ฉันก้าวออกจากบ้านอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ ฉันไม่ได้มองกลับไปด้วยความกลัว แต่ด้วยความสง่างาม และความมั่นใจ รู้ว่าฉันได้เอาคืนแล้ว ทุกก้าวเดินเต็มไปด้วยความอิสระ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความรักต่อตัวเอง ฉันรู้สึกถึงชีวิตใหม่ ที่เกิดขึ้นหลังจาก สามสิบ ปีของความอดทน ฉันหยุดเดิน หันไปมองบ้านอีกครั้ง เขาและลูกสะใภ้คนใหม่ยังคงยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนถูกตรึงอยู่ในกรงของความจริง ฉันไม่รู้สึกสงสาร เพราะนี่คือสิ่งที่ทุกคนสมควรได้รับ ลมพัดแรงขึ้น ดอกไม้ปลิวไสว เหมือนฉันได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เต็มไปด้วยความรักและความอิสระ ฉันหันไปทางสวนหลังบ้าน เห็นต้นไม้สูงใหญ่ ใบไม้สั่นไหวกับสายลม ทุกสิ่งเหมือนต้อนรับฉัน สัญญาว่าชีวิตใหม่กำลังรออยู่ ฉันเดินไปที่เก้าอี้นั่งเล่น นั่งลง มองไปที่ท้องฟ้า แสงแดดอ่อนๆสาดส่อง เหมือนโลกทั้งใบเปิดกว้างรอฉัน ฉันรู้สึกถึงหัวใจของตัวเอง เต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและความพอใจ ไม่ใช่เพราะความโกรธ แต่เพราะฉันได้เรียนรู้ ว่าชีวิตไม่ใช่เรื่องของการยอมแพ้ แต่เป็นเรื่องของการยืนหยัดและรักตัวเอง ฉันหยิบหนังสือเก่าๆขึ้นมา เล่มที่ฉันไม่เคยเปิดมานาน อ่านคำพูดแต่ละบรรทัด เหมือนคำสอนให้ฉันเข้มแข็ง และวันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันเข้าใจมันอย่างแท้จริง ฉันลุกขึ้น มองไปที่ฟ้าอีกครั้ง เมฆบางลอยไปตามสายลม และฉันรู้ว่า นี่คือชีวิตใหม่ของฉัน ชีวิตที่ฉันเป็นผู้กำหนดเอง ฉันเดินกลับเข้าไปในบ้าน แต่ครั้งนี้ ไม่ใช่เพื่อเอาคืน แต่เพื่อปิดประตูอดีต และเริ่มต้นอนาคตที่ฉันควบคุมได้ ทุกสายตายังคงจับจ้องฉัน แต่ฉันไม่หวั่น เพราะฉันรู้ ว่าไม่มีใครสามารถทำลายความเข้มแข็งของฉันได้ ฉันเดินไปที่โต๊ะอีกครั้ง หยิบเอกสารทั้งหมด ใส่ลงในแฟ้ม เก็บมันไว้เป็นหลักฐาน พร้อมที่จะใช้หากจำเป็น แต่ฉันรู้แล้ว ว่าอำนาจของฉันอยู่ที่นี่ อยู่ในความมั่นใจและความสง่างามของฉัน ฉันหันไปมองสามีและลูกสะใภ้คนใหม่ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสับสน ลูกสะใภ้คนใหม่ก้มหน้าร้องไห้ ฉันไม่พูดอะไร แค่ยิ้ม ยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และความอำนาจที่แท้จริง ฉันเดินออกจากห้อง เปิดประตูใหญ่ ให้แสงแดดสาดเข้ามาเต็มที่ เสียงนกร้องดังจากสวนหลังบ้าน เหมือนกำลังประกาศชัยชนะของฉัน ทุกก้าวเดิน เต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจ ทุกลมหายใจ เต็มไปด้วยความรักต่อตัวเอง ฉันรู้สึกว่าชีวิตใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้นจริงๆ ฉันหยุดยืนกลางสวนหลังบ้าน สายลมพัดผ่านใบไม้ ส่งเสียงกรอบแกรบเบาๆ แสงแดดอ่อนๆส่องลงบนผิวหน้า ฉันรู้สึกถึงความเย็นและความอบอุ่นผสมกัน เหมือนชีวิตเก่าและชีวิตใหม่มาบรรจบกัน แต่ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว สายตาของสามียังคงจับจ้อง ลูกสะใภ้คนใหม่ยืนอยู่ข้างๆ ใบหน้าเธอซีดเผือด น้ำตายังคงไหลไม่หยุด ฉันเดินไปใกล้ทั้งคู่ ทุกก้าวเต็มไปด้วยพลัง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความสงบ เหมือนฉันยืนอยู่เหนือความบ้าคลั่งที่เคยเกิดขึ้นในบ้านนี้ คุณคิดว่าฉันโง่มาตลอด สามสิบ ปี ฉันพูด เสียงนิ่งแต่เต็มไปด้วยอำนาจ แต่วันนี้ฉันไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป สามีพยายามยิ้ม แต่รอยยิ้มของเขาสั่นเครือ เหมือนทุกคำพูดที่เคยใช้โกหก ตอนนี้ไร้ค่า ลูกสะใภ้คนใหม่พยายามพูด แต่ฉันยกมือขึ้น เธอไม่เกี่ยวกับสิ่งนี้ เสียงฉันนิ่ง แต่คำพูดหนักแน่นเหมือนค้อนทุบ ฉันหยิบแฟ้มเอกสารที่เก็บไว้ วางบนโต๊ะกลางสวน ทุกบัญชี ทุกข้อความลับ ทุกการโอนเงิน ทุกหลักฐานที่เขาคิดว่าซ่อนอยู่ ตอนนี้เปิดเผยต่อสายตาทุกคน เขาเริ่มถอยหลัง เหมือนทุกสิ่งที่เขาสร้างขึ้นกำลังพังทลายต่อหน้า ลูกสะใภ้คนใหม่ก้มหน้า น้ำตาไหลไม่หยุด เหมือนทุกสิ่งที่คิดว่าจะเป็นของเธอ ตอนนี้กำลังล่มสลาย ฉันก้าวไปอีกครั้ง สายตาฉันจับจ้องเขา เหมือนทะลุถึงจิตใจ ทุกความกลัว ทุกความผิดหวัง และทุกความลับถูกเปิดเผย คุณคิดว่าฉันจะยอมจำนนตลอดไป ฉันพูด แต่ฉันไม่ได้เป็นคนโง่ เขาหลบสายตา แต่ฉันไม่ให้เขาหนี ทุกก้าวของฉัน เต็มไปด้วยอำนาจและความมั่นใจ เหมือนแผ่นดินไหวที่ไม่มีใครหยุดได้ ฉันหยิบโทรศัพท์อีกครั้ง ถ่ายรูปทุกอย่าง ภาพของเขา ภาพลูกสะใภ้คนใหม่ ภาพเอกสารและหลักฐานทั้งหมด ทุกอย่างถูกบันทึก เพื่อความชัดเจนและความยุติธรรม ลูกสะใภ้คนใหม่ร้องไห้สะอึกสะอื้น พยายามอธิบาย แต่ฉันไม่สนใจ ฉันเพียงเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปที่ท้องฟ้า แสงแดดส่องลงมา เหมือนโลกทั้งใบยืนยันการตื่นขึ้นของฉัน ฉันเดินกลับไปที่โต๊ะ วางเอกสารทั้งหมดลง กวาดสายตาทุกมุม และยิ้ม ทุกสิ่งที่คุณคิดว่าจะซ่อน ฉันเห็นหมดแล้ว ฉันพูด เสียงฉันนิ่ง แต่เต็มไปด้วยอำนาจ เหมือนฟ้าเปิดเผยความจริงทั้งหมด สามีของฉันเริ่มพูด แต่เสียงเขาเบา เหมือนลมพัดผ่าน ไม่มีพลังและไม่มีผลต่อฉันอีกต่อไป ฉันเดินเข้าไปใกล้เขา สายตาฉันจับจ้องอย่างชัดเจน นี่คือเวลาของฉัน ฉันพูด เวลาเอาคืน เขาก้มหน้า ไม่กล้าสบตา ลูกสะใภ้คนใหม่พยายามอธิบาย แต่ฉันยกมือขึ้น ให้เธอหยุด เธอจะเรียนรู้ในแบบของเธอเอง ฉันก้าวออกไปกลางสวนอีกครั้ง เปิดประตูให้ลมพัดเต็มที่ เสียงนกร้องดังขึ้น เหมือนประกาศชัยชนะของฉัน ทุกก้าวเดินเต็มไปด้วยพลัง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความอิสระและความรักต่อตัวเอง ฉันหยุดยืนกลางสวน มองไปที่บ้าน เห็นเขาทั้งสองยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนถูกตรึงอยู่ในกรงของความจริง ฉันไม่รู้สึกสงสาร เพราะนี่คือสิ่งที่พวกเขาสมควรได้รับ ฉันหันไปทางต้นไม้สูง ใบไม้สั่นไหวตามลม ราวกับโลกทั้งใบต้อนรับฉัน ฉันรู้ว่าชีวิตใหม่กำลังเริ่มขึ้น ฉันเดินไปที่เก้าอี้นั่งเล่น นั่งลง มองฟ้า แสงแดดสาดส่องเต็มพื้นที่ ทุกสิ่งรอบตัวเต็มไปด้วยความสดชื่น เหมือนประกาศชัยชนะของฉัน ฉันหยิบหนังสือเก่าๆขึ้นมา เล่มที่เก็บไว้ตั้งแต่ยังสาว เปิดอ่านคำพูดแต่ละบรรทัด เหมือนเรียนรู้บทเรียนชีวิตใหม่ วันนี้ฉันเข้าใจมันอย่างแท้จริง ฉันลุกขึ้น มองท้องฟ้าอีกครั้ง เมฆบางลอยไปตามสายลม ฉันรู้ว่า นี่คือชีวิตใหม่ของฉัน โลกที่ฉันเป็นผู้กำหนดเอง ฉันเดินกลับเข้าไปในบ้าน แต่ครั้งนี้ ไม่ใช่เพื่อเอาคืน แต่เพื่อปิดประตูอดีต และเริ่มต้นอนาคตที่ฉันควบคุมได้ ทุกสายตายังคงจับจ้องฉัน แต่ฉันไม่หวั่น เพราะฉันรู้ว่า ไม่มีใครสามารถทำลายความเข้มแข็งของฉันได้ ฉันเดินไปที่โต๊ะ เก็บเอกสารทั้งหมด ใส่แฟ้มอย่างเรียบร้อย เตรียมพร้อมหากต้องใช้ต่อไป แต่ความจริงคือ ฉันมีอำนาจอยู่ในตัวเองแล้ว ฉันหันไปมองสามี ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสับสน ลูกสะใภ้คนใหม่ก้มหน้า ฉันไม่พูดอะไร แค่ยิ้ม ยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความอำนาจ ฉันเปิดประตูใหญ่ ให้แสงแดดสาดเข้ามา เสียงนกร้องดังจากสวนหลังบ้าน เหมือนประกาศชัยชนะของฉัน ทุกก้าวเดินเต็มไปด้วยพลัง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความรักต่อตัวเอง ฉันรู้สึกว่าชีวิตใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้นจริงๆ ฉันหยุดยืนกลางสวน สายลมพัดผ่าน ใบไม้สั่นไหว เหมือนทุกสิ่งในโลกต้อนรับฉัน ฉันรู้ว่า ชีวิตใหม่เต็มไปด้วยอิสระและความมั่นใจ ฉันยิ้ม และครั้งนี้ ฉันไม่หันกลับไปมองอดีตอีกต่อไป เพราะทุกอย่างที่ฉันต้องการ ได้อยู่ตรงหน้า และโลกทั้งใบเป็นของฉัน ฉันยืนอยู่กลางสวนหลังบ้าน แสงแดดอ่อนๆส่องกระทบใบไม้ ลมพัดเบาๆ เสียงนกและกลิ่นดอกไม้เต็มไปทั่ว เหมือนโลกทั้งใบกำลังโอบกอดฉัน สามีและลูกสะใภ้คนใหม่ ยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าของเขาเงียบงัน ไม่มีคำพูดใดที่จะเปลี่ยนความจริง น้ำตาของลูกสะใภ้คนใหม่ไหลลงแก้ม เธอเริ่มเข้าใจแล้ว ว่าสิ่งที่เธอคิดว่าเป็นชีวิตที่สวยงาม จริงๆแล้วเต็มไปด้วยความหลอกลวง ฉันยิ้มเพียงเล็กน้อย แต่สายตาฉันเต็มไปด้วยความสง่างาม เหมือนประกาศว่า ฉันได้กลับมามีชีวิตของตัวเองแล้ว ไม่มีใครสามารถทำลายความเข้มแข็งนี้ได้ ฉันก้าวไปใกล้สามี ไม่โกรธ ไม่ตะโกน แต่สายตาฉันชัดเจน ทุกสิ่งที่คุณทำ และทุกการโกหก จบลงตรงนี้ เขาพยักหน้าเบาๆ รู้ดีว่าไม่มีหนทางย้อนกลับ ความเงียบครอบงำ แต่ในความเงียบนั้น ฉันเห็นความสำนึกและความเสียใจ ฉันหันไปมองสวน ทุกสิ่งรอบตัวสดชื่น เต็มไปด้วยชีวิตใหม่ ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นในใจ เหมือนโลกทั้งใบกำลังยิ้มให้ฉัน ฉันก้าวออกจากบ้าน แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อเอาคืน ฉันก้าวไปด้วยความมั่นคง เต็มไปด้วยความรักต่อตัวเอง ความอดทนกว่า สามสิบ ปี กลายเป็นบทเรียนและพลัง ที่ทำให้ฉันเข้มแข็งยิ่งกว่าเดิม แสงแดดสาดลงมาบนใบหน้า ฉันรู้สึกถึงอิสระและความสงบ ชีวิตเก่าอยู่เบื้องหลัง แต่ชีวิตใหม่กำลังรอฉันอยู่ข้างหน้า ฉันหันไปมองครั้งสุดท้าย เห็นบ้าน เห็นเขา เห็นความจริงทั้งหมด และยิ้มอย่างสงบ วันนี้ ฉันไม่ใช่ใครอีกแล้ว ฉันเป็นผู้หญิงที่รู้คุณค่าของตัวเอง เป็นผู้หญิงที่ไม่ยอมถูกเอาเปรียบ และเป็นผู้หญิงที่พร้อมจะสร้างชีวิตใหม่ ด้วยความรักความเข้มแข็ง และความอิสระที่แท้จริง ฉันก้าวเดินต่อไป เต็มไปด้วยความมั่นใจ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความรักต่อตัวเอง โลกทั้งใบเปิดกว้างรอฉัน และฉันพร้อมจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ อย่างที่ฉันสมควรได้รับ ความเงียบสงบของบ้าน เสียงนกในสวน สายลมพัดผ่านใบไม้ ทุกสิ่งรอบตัวสื่อสารเพียงอย่างเดียว นี่คือการเริ่มต้นใหม่ ของฉัน ชีวิตที่ฉันเลือกเอง และความสุขที่ฉันสร้างเอง ฉันหยุดยืนกลางสวน สูดลมหายใจลึกๆ รู้สึกถึงความสงบ และพลังที่เกิดขึ้นภายใน ฉันยิ้ม ครั้งนี้ เพื่อชีวิตของฉันเอง